เอาละครับ สวัสดีทุกคนเข้าสู่เกม Real Racing 3 เป็นเกมมือถือนะ แล้วก็ จริงๆผมมี ID เก่าอยู่ แต่ว่าอยากเริ่ม ID ใหม่แล้วแหละ ก็เลย เริ่ม ID ใหม่แล้วกัน เผื่อจะมีอะไรใหม่ๆบ้างจะได้เริ่มไปด้วยกันเลย โอเคสำหรับการแข่งแรกก็เริ่มด้วย Formula เลยฮะ มันจะมี quest ข้างล่างบอกอยู่ว่าเราควรจะทำอะไรบ้าง ก็ เริ่มแรกก็ไม่ยากอะไรก็แค่เริ่มเกม เดี๋ยวไม่เอามุมนี้เอามุมนี้โอเค เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวผมอยากเอาเสียงลงไปเสียงมันดังไปนิดนึง อย่าง Formula มันเร็วมาก เอา ดูเดือดปะดูเดือด เขามีแผนที่ให้ดูตรง ซ้ายบนอยู่นะแต่ว่าผมเหลือกตาไปมองไม่ทันเพราะมันไวจัด รอบเดียวเองเหรอ รอบเดียวอย่างสั้น เดี๋ยวแล้วทำไมเราได้ที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่หรือเปล่าผมก็แซงเขาไม่ได้นะ ไม่เป็นไรฮะถ้าเขาว่าผ่านเราก็ไปเริ่มด่านใหม่ จริงๆที่ผมเคยเล่นอ่ะไอเกมนี้มันจะมี quest ย่อยเป็นแต่ละการแข่งอยู่เป็นรายการแต่ละรายการเนาะแต่ละประเภทรถมันก็จะไม่เหมือนกันเลย เราอาจจะต้องไปเริ่ม ซื้อรถใหม่ หรือว่าเริ่มอีเวนต์นี้แล้วก็ต้องเป็นรถคันใหม่ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ ซึ่งเงินค่อนข้างจะหายาก มาก แต่เท่าที่เล่นมานี่คือ Formula นี่คือเร็วสะใจสุดแล้ว เร็วหัวแตกอะ ถ้าเป็นรถยนต์ธรรมดามันจะไม่ค่อยมันจะมีความแบบ เอ้ย มันจะมีความเบรกมือมันจะมีความเข้าโค้งแบบนิ่มๆหน่อยแต่ Formula มันคือ มันเลี้ยวโค้งหนักๆใช่ไงมันไม่ลอยผมรู้สึกนะ รู้สึกมันเกาะถนนดีมากเลย มันก็เลยขี่เร็วๆกันได้ แต่อย่าให้หลุดไปขอบสนามนะคือ ไหลไปทั่วเลยทีนี้ ประคองไม่อยู่เลยอะ เอาวะ ยังไม่ได้อ่านเลยภารกิจนี้ <coughs> ภารกิจนี้ก็ไม่ทำอะไร แต่เล่นไปแล้ว เหมือนเริ่ม ID ใหม่แล้วเล่นง่ายขึ้นนะ โอเคสอนการอัปเกรดก็อัปเกรดไปฮะ เราจะให้เขาเสร็จสิ้นเลยไหมก็เลยโอเค อัปเกรด engine นะฮะ ยังก่อนแล้วกันค่อยไป step ต่อไปรอบหน้าแล้วกันเก็บตังค์ก่อน จะพยายามไม่ติดนิสัยใช้เงินจนหมดนะเราต้อง save เงินไว้นะ ทั้งในจริงทั้งในเกมอ่ะ จบ3เอ้ย place at Greece 3เหรอ ต้องให้ได้ที่3เหรอ หรือว่ามากกว่าที่3ที่3ขึ้นไปหรือเปล่า ไม่รู้ครับผมแซงหมดนะ ยังไงก็ขอแซงหมดแล้วกัน น่าจะเป็นที่3ขึ้นไป ถ้าอ่านจากภารกิจแล้วผมน่าจะแปลถูกนะ ผมชนแหลกนะขอบอก ถ้าการแข่งจริงๆนี่เขาไม่ใช่ให้ชนกันมั่วตัวอย่างนี้นะฮะ อันตรายโคตร โอ้ยนี่ไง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  ไปทำเขาไง โดนเอาคืนแล้วไหมล่ะ แต่สนามนี้มันเล็กมากเลยอะ อังกฤษละจ้าอังกฤษใจเย็นนะ อยู่ที่2แล้วทุกคน อีกแค่นิดเดียว เดี๋ยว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  ไม่ เฮ้ยผมกวดเขาไม่ทันอะ ยิบ จังหวะโค้งนี่แหละ เสร็จตู้ อีเสร็จแล้วเรียบร้อยเฮ้ยโค้งกลับไปทันโอ้ยซิกแซก ซิกแซก อ้าวว่ะ ได้นะ จังหวะนี้เส้นชัยแล้วแหละ ต้องเส้นชัยแล้วยังจะมีอีกเหรอ มันกี่รอบเนี่ย ยายหลุดโค้งอุ้ยแต่รู้สึกคันนี้มันเกาะถนนดีมากเลย จะหลุดกี่ทีก็กลับเข้าถนนได้ตลอดเลย บัดจะสนามยาวก็ยาวๆนะ ทั้งที่โค้งมันก็เยอะมาก ไม่รู้มันกี่รอบเนี่ย เหมือนจะไม่มีใครตามผมทันแล้วมั้ง คิดว่านะคิดว่า อี นี่ไง นี่ไง โห ระดับนี้แล้ว ไงล่ะบอกให้ได้ไปในที่3เราที่1ไปเลย เสียงดังไปป่ะวะเสียงเกมด้วยเสียงคนด้วย เราจะ อัปเกรด body กันซะหน่อยไม่ต้องไปเร่งมันนะก็ปล่อยมันทำงานของมันไป เหมือนทำรถมันก็ต้องใช้เวลา อัพขั้นหนึ่งไปหมดทุกอย่างแล้วไปต่อที่ฮะ ผมไม่แน่ใจเสียงในคลิปมันเบาหรือเปล่าวะ เดี๋ยวมันไม่สะใจ อุ๊ย Welcome Pack หรือเปล่า Yes Oh my god จัดไป500,000รุย เนี่ยแล้วเขาก็จะเปิดอีเวนต์อื่นๆ เฮ้ยหน้าเมนูมันไม่เหมือน ID เก่าผมเลยอะมันดูง่ายกว่าเยอะเลยอะ ดูดิ แยกเป็น Red Bull Red Bull เลยชัดเจนเลยอะ Exhibition Hit the circle from some hit the circle for some Patrick in an F1 car ขอโทษนะผมแปลไม่ถูกอ่านได้แต่แปลไม่ถูก การแข่ง drag ให้ทำอะไรเอ่ยอันนี้ complete ไปแล้ว โอเคแล้วก็ไปตาม quest เขาฮะ อะไรจะหาให้ทำสีว่างั้น ขี้เกียจอะสีมันก็สวยอยู่แล้ว ใช้กันนี้ได้ไหม โอ้โห2 ล้าน ไม่ใช้ก็ได้ครับแม่ แพงเหลือเกินนะ เขาจะชอบยั่วแบบนั้นแหละฮะเขาจะชอบเอา รถโหดๆมาจอดอยู่ข้างเราแล้วก็ติดราคาไว้ ให้เราน้ำลายไหล แถบเดียว to modify ไม่อะปกติไม่เคยเบรกอยู่แล้ว <laughs> ขับรถไม่เคยเบรก เมื่อกี้มันไม่มีภารกิจขึ้นอ่ะมันมีบอกแค่รายชื่อผู้เข้าแข่งขันที่แข่งกับเรา หรือว่าแข่งความเร็วกันล้วนๆหรือเปล่าน่าจะใช่นะ ซ้ายซ้ายโอเค ค่อนข้างยึดถนนดีอ่ะ ไม่หลุดเลย ก็มีหลุดแหละแต่ว่าไม่ไหลออกเลยอ่ะ อือฮึ อ่ะ แค่นี้เหรอ ทำเวลาให้เฉยๆนะ เออนะบาง quest มันก็ง่ายง่ายเหลือเกินนะ ทำไม ID เก่าไม่ง่ายอย่างนี้บ้างวะ คือ ID เก่าผมอะ quest ล่าสุดที่เจอคือ ขับจอตูด ขับจอตูดคันที่หนึ่งด้วยความเร็วที่กำหนด คิดดูใครแม่งจะทำได้บ้าไปแล้ว คือเราเหยียบคันเร่งสุดยังไงเราก็ต้องแซงใช่ไหม ถ้ารถเราแรงกว่านะทางตรงอะ ถ้ารถเราแรงกว่าหรือเสมอกันมันก็ต้อง ได้กันอยู่แล้วอะ แต่นี่จะให้จ่อตูดตลอดเวลาคันเร่งก็ไม่มีให้ผ่อน มีแต่เหยียบเบรกอะซึ่งมันจะเสีย เวลาในการเลี้ยวมากเสียเวลาในการควบคุมรถมาก แค่เราเหยียบเบรกนิดเดียวนี่คือเขาทิ้งระยะห่างไปไกลเลยฮะ ฉะนั้น quest อะไรที่เป็นการขี่ตามตูดขี่แบบไม่ใช่ให้แซงอะ แม่งโคตรยาก ใช่ใช่ใช่ นี่ไงนี่ไงหลุดไปแล้วหนึ่งดอกโดนก็แซงไปแล้ว เฮ้ยเขาชื่ออะไรวะน่ะ อยากอ่านชื่อจังเลย มอง มงลิงมงลิงเขาชื่อมงลิงนะ ดูทรงเหมือนจะเป็นชื่อคนอยู่นะไม่น่าใช่ AI นี่เรามาโค้งนี้เลย ทันแหละคิดว่าทัน คิดว่าน่าจะทัน ใช่ไอ้คัน2 ล้านที่จอดข้างเราเมื่อกี้หรือเปล่าคันหน้าเนี่ย นี่เห็นไหมความเร็วเหยียบสุดมันกินเขาไม่ค่อยได้อะมันจะเท่าๆกันมันอยู่ที่ step การเลี้ยวล้วนๆเลย นั่นไง step การเลี้ยวไปละ ถึงชื่อเกมมันจะบอกว่า Real Racing ฮะแต่ผมเล่นเป็นโกคาร์ทเลย ผมชนแหลก อันไหนบังได้บังอันไหนปัดเขาได้ปัด แต่จริงๆจากที่ผมเล่นมานี่มันมีค่าความเสียหายรถด้วยนะ แบบไอ้ ถ้าเราลงแข่งอีเวนต์ไหนใช่ไหมตลอดทั้งอีเวนต์นั้นอะถ้าเราชนเขาเยอะๆรถเรามันเสียหายนะเว้ย มันยุบมันบุบมันบางคนหลุด ล่าสุดผมมี Porsche มั้ง Porsche แบบสเกิร์ตหน้าหายไปทั้งอันอะ <laughs> แล้วไม่รู้วิธีซ่อมแล้วไม่รู้จะซ่อมยังไงก็เลยยอมแพ้กับไอดีนั่นแหละ หนึ่งคือภารกิจเข้าใจยากเล่นยากใช่ไหมแต่ซ่อมรถไม่เป็นด้วย ไว้ก่อนนะจ๊ะ ใครที่รู้วิธีการซ่อมรถเวลารถเราชำรุดใน ระหว่างอีเวนต์ก็บอกกันได้นะฮะ ช่วยคอมเมนต์บอกทีผมอยากซ่อมรถ แต่ยิ่งผมขับแบบนี้อยู่ ชอบไปบี้ชาวบ้าน เดี๋ยวคลิปนี้จะเก็บ quest นี่ไปก่อนละกัน quest นี่ อันนี้ quest สุดท้าย จบ quest นี้ก็ ตัดลงไปก่อนนะจ๊ะเพื่อความบันเทิง รู้สึกสนุกขึ้นเยอะพอเล่น ID ใหม่เริ่มใหม่แล้วมันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย มา เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองเล่นรถธรรมดาให้ดูฮะพวกรถ รถตลาดรถบ้านรถคลาสสิกรถไอ้ซุปเปอร์คาร์บ้าง เอาแบบความเร็วปกติอู้ตอนเขาเข้าโค้งนี่เราไม่ผ่อนเลยนะ คันสีทองนี่มันเด่นจริงๆดูเขาบังไม่ผมแซงเลย อย่าหลุดอย่าหลุดหลุดคือไหล พยายามไม่หลุดโฟกัส ค่อยๆแซงไว้ค่อยๆแซง กี่เมตรกี่เมตรกี่เมตรนั่นแหละ อย่ากระตุก อย่ากระตุกครับอย่ากระตุก ปาด บีเป็นโกคาร์ดอะบอกเลย ชนตูดอย่างเดียว ที่สามแล้วเอ้ยที่สี่แล้วไอ้ที่สามมา ชื่อก็เหมือนผู้เล่นนะน่าจะเป็นผู้เล่นนะ ไม่ใช่ AI หรอกคิดว่า แต่ถ้าเป็นผู้เล่นมันก็ต้องมีความกวนตีนกันนิดหน่อยปะคือถ้าเราไปเบียดเขาก็จะเบียดปัดเราออกอะไรเงี้ย มันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ช่างเถอะ ทุกคนก็เล่นเต็มที่แหละไป นี่เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งจังหวะโค้งนี่แหละเอ้ยพ้นว่ะเอาดิ ช่วงโค้งหักศอกที่ผมชอบมาก ชนะแหละสบายๆ ภารกิจอะไรที่มันไม่ซับซ้อนมากครับมันก็เล่นง่ายอย่างนี้แหละ แต่ก่อนหน้านี้ผมเจอ quest หนึ่งคือ เข้าเส้นชัยให้ทันเวลาที่กำหนดและต้องได้ที่หนึ่งด้วยโอ้ คือเฉียดฉิวเสี้ยววิตลอดเวลา นับว่าท้าทายสนุกมากตอนนั้นเจอ quest นี้เข้าไป เล่นเป็นเกือบ100 รอบแบบกว่าจะผ่านแค่ quest เดียวอะ แล้วรถมันไม่ใช่คันนี้ไงมันคันนี้มันยังแบบพอหลุด ล้อมันตกขอบไปนิดนึงมันยังกลับมาได้ไงแต่คันนั่นคือเนี่ยพอล้อตกขอบแค่นิดเดียวมันไหลออกเลยอะ มันสไลด์มากอะ การยึดเกาะไม่ดีขนาดนี้ไม่รู้เขาอัปเดตมาหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นเฉพาะรถก็ไม่รู้ แต่คันนี้ขับดีมากอะยอมรับเลย รถของ EA โลโก้ EA เกมใหญ่มากตรงสปอยเลอร์ข้างหลัง กลัวไม่ได้โฆษณาหรืออย่างไร ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆที่หนึ่งมาอยู่แล้วจังหวะนี้ไม่มีพลาดนะ ไม่มีตกแน่นอนถึงเขาจะจ่อตูดมาก็เถอะช่าง เราสบายๆอยู่แล้ว เริ่มชินกับสนามนะพอขี่สัก3 รอบนะ เจอโค้งเจออะไรก็เฉยๆแหละ ใช่ว้าว <laughs> ก็แค่นั้นแหละ ไปครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองเล่นรถ ทั่วไปให้ดูนะ มันจะ สะใจเท่ากับรถฟอร์มูล่าหรือเปล่า